ทำไมอ่ะทำไม
โปรโมทบ้านเฉย
อ๋อเพลงเขาดีใช่ไหม
ถามว่า ริทอายไหมที่ทำอย่างนี้
อายอะไรครับอ่ะให้จบอายอะไร
เออเอาให้หมดเอาให้หมด
ก็ไม่ได้อายอะไรก็อายจริงๆแค่นี้แหละ
นึกว่าจะมาแบบมุก I love you
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แต่ว่าเราผลัก how to ออกไปก่อนนะตอนนี้เรามาพูดถึงเพื่อนๆสี่คนที่ไม่ได้มากันดีกว่า
คือ เพื่อให้หายคิดถึงเนี่ย เราจะไม่พูดแค่ชื่อเพลงของเขาอย่างเดียว เราจะทำท่าของเขาด้วย
ดีครับ
เริ่มจากน้องไอซ์เลยครับอยาก present ใคร เอาเลย
ได้แต่เพียง เสียง ฟ้า ลาจากไปทุกครั้ง ที่ใจ
แค่นี้แค่นี้ไม่ขนาดนี้
อันนั้นเซนหรือแม่ไก่ครับเมื่อกี้
ทำไมต้องหลับตาร้องด้วย
เอาเราเคลิ้มไหมครับเราจินตนาการถึงน้อง
อ๋อ
EQ ใช่ไหม EQ
อ๋อ น้อง
อ่ะแล้วน้องเกดเอาใครมาวันนี้
ใครคิดถึงพี่เก่งบ้างคะเนี่ย ร้องเพลงพี่เก่งกันได้ไหมคะ พร้อมแล้วก็มากันไปยังนะ หัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลยไม่เคยกล้าพอ เห็นเธอก็บอก มั่นใจจะที่ไหน
พี่เกดมือเป็นอะไรครับ
มือเป็นได้เพราะพี่เก่งชอบร้องแบบนี้มากันไปยังนะอย่างนี้ค่ะ อ่ะแล้วพี่การ
เอาพี่กันครับพี่กัน
เดี๋ยวก่อน เล่นก่อนดีกว่าเล่นก่อนดีกว่า
นี่ก่อนดีกว่า
เล่นเลือกใคร
ดูท่าแล้วรู้เลย ดูท่าเลย มันไม่ เป็นไง ถึงเสียงจะไม่ได้แต่ท่าทางได้ไหมครับ
นี่ครับ
นะ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังมีอีกคนนึงไป
ยังไม่หมด เหลืออีกคนนึง
น้องสาวเราอ่ะน้องสาวเราอ่ะ
อ่ะการโชว์เลยครับ
พี่กันต้องให้พี่กันสเต็ปนี้ค่ะ
ตายแล้ว เหลือแกได้คนเดียวด้วย ทุกคนตั้งใจดูนะครับ ถามว่า กันอายไหม อายครับ
แล้วทำนั่นคือเพราะอะไรทำเพราะอะไร
ทำเพราะรักครับรักน้อง
ครับ มาตอนนี้เราก็รู้จักเพลงครบทั้ง8เพลงของพวกเราแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เรายังมีเพลงอะไรมาฝากทุกคนอีกไหมครับ
มีแน่นอนครับผมเป็นเพลงที่พวกเราร้องด้วยกันนะครับผม